ดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน <laughs> ผมถ่ายทำมา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสียงมันบ่มีครับก็เลยว่าต้องมาถ่ายทำใหม่ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ถ่ายทำใหม่นะครับ เก็บบรรยากาศอันสวยงามนะครับ สำหรับดอกไม้ ยามเจ้าครับเวลาก็ประมาณสิบ โมงละครับสิบโมงเจ้าครับที่จังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชม เอามาพอดอก เลดาวดีนะครับอ่าเลลาวดีนะครับสวยงามครับ ดอกของเขาก็จะเป็นดอกสี แดงๆครับ อมสีชมพูพองเนี่ยครับท่านผู้ชม นี่ครับดอกของเขาจะเป็นที่ครับ สวยงามครับนี่ก็ตามพายุตามมาครับนี่ครับ มือเอื้อมถึงเลยครับ ก็มีดอกสีแดงสีชมพูสลับกันไปนะครับส สลับกับใบของเขาครับอายุของเขาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสักร้อยปีนะครับผมเกิดมาผมก็หันแล้วนะครับแถวนี้นะครับ ไปเข้าไปพอครับดอกนี่ดอกสี ขาวสีเหลืองโอ้หอมมากครับผมนี่กลิ่นหอมเข้า หูดังจมูกผมเลยครับ เอาเข้าไปพอด้านในครับว่า มีอย่างเขาพอของครับ โอ้ผมมีนักท่องเที่ยวเลยครับวันนี้วันที่สามเจ็ดมีนาหกสามแล้วครับ นักท่องเที่ยวเงียบนะครับคงจะ ปิดการเดินทางหมดแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศ ที่จะพาท่านผู้ชมมาพอนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์น้ำปุ่นก็ปิดประตูหมดเลยครับ ทางการให้ปิดสำนักงานหมดเลยครับบ่รับนักท่องเที่ยวแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็บ่เป็นหยังครับ สำหรับที่อยู่เขตจังหวัดน่านแล้วก็ใกล้เคียงจังหวัดน่าน หรืออยู่แถว ทั่วประเทศที่เคยมาแอวแถวๆนี้ก็ชม วิดีโอผมไปก็ได้นะครับ อยู่ที่บ้านก็ ก็ดีเหมือนกันครับมีพัดลม <laughs> มีแอร์ <laughs> ช่วงนี้อากาศก็ร้อนแล้วครับ เดือนมีนานะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่นะครับ ที่จังหวัดน่านอากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับ ผมมีฝนตกเลยครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ผมมีฝนตกแม้แต่น้อยเดียว บรรยากาศแถวที่ปื้น ต้นเลลาวดีนี่ก็ มีทั้งแสงแดดนะครับ สอดส่องมาอากาศก็เริ่มอบอ้าวเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะครับ แต่พอดีถ้ามาตอนเจ้าเจ้าห้องโมงเจ้านี่ก็ดีครับอากาศอากาศก็จะเย็นนะครับ ด้านบนปุ่นนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาจะผลิดอกนะครับ ใบเขาหล่นแล้วเขาก็จะออกดอกนะครับ อ่าครับด้านนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นดอกสีขาวสีเหลืองนะครับ แต่เขาอยู่สูงครับสามารถที่ท่านผู้ชมได้พอได้ เอาพอด้านเพศเหรอว่างามก็โอ้งามเหมือนกันครับ อ่าด้านเพศก็จะเป็น ตั้ง อ่าพอบุ้มไกลๆครับ อ่าด้านปุ้นก็จะเป็น ทั้งสีแดง แล้วก็สีเหลืองสีขาวสลับกันนะครับ เขาจะออกไปแล้วครับ <laughs> อยู่เหมือนมาได้แล้วครับฮ้อนแล้วครับ <laughs> ไปไปไปร้อนแล้วร้อนแล้ว เราก็จะลอดประตูนี้แหละครับ อ้าวลอดประตูนี้แล้ว อ่ามาปะดอกไม้แหมครับโอ้โหด้านนี้ก็สวยงามมากครับท่านผู้ชม สวยงามอลังการเลย คลิปนี้คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์และกดแชร์และกดกระดิ่งติดตามผมตัวเนอร์ครับจะได้มีกำลังใจเพื่อจะถ่ายทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย